ผมอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ โอเค นอนอยู่ โอ้ย นอนทับวัวด้วย <laughs> โอเคครับ เรามาต่อกันจากตอนที่แล้วกันดีกว่านะ มาต่อกัน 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 คือเหมือนตอนนี้เรามาถึงสักอย่างหนึ่งที่คล้ายๆภูเขาไฟ น่าจะเป็นภูเขาไฟที่สงบไปแล้วด้วย อ่า จำได้ว่ามีของ เราจะเอาให้หมด ดูดให้หมด อืม แต่ไม่เอา รู้สึกไม่ดีเลย โอเค ผมขอโทษที่บอกว่าภูเขาไฟมัน มันไม่ปะทุแล้ว เออ ผม ผมขอโทษสำหรับเรื่องนั้นที่บอกว่าภูเขาไฟมันน่าจะไม่ปะทุแล้ว ซึ่งมันกำลังระเบิด ใช่ เรากำลังไปด้วยความเร็วสูง โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ควันเต็มไปหมด ไม่เห็นอะไรเลย ฮะ ฮะ หลุด หลุดทั้งอันเลยเหรอ ทั้งยวงเลยเหรอ เอ้ย เอาหมดเลยเหรอ เอ้ย มึงเอาไปหมดเลยเหรอ ขอซ่อมก่อนไม่ได้เหรอ เอาเล่นหมดทั้งยวงเลย โอ้โห ไปครึ่งนึงเลย ขาดครึ่งเลย เออ โอ้ เครื่องยนต์ก็กดไม่ได้อีก เหลืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่ เหลือข้างบน โอ้โห ค้างไม่ได้อีก ต้องก็กดค้าง เชี่ยพัง พัง เละ เละเลย ที่ซ่อมก็อยู่นู่น เละ เละมาก จังหวะนี้คือเละมาก รถโคตรเละ แต่ยังไปได้อยู่ แต่ยังไปได้อยู่ โคตรเละ แต่ยังไปได้อยู่ โอ้โห โอเค โอ้ โอ้โอ้อย่ากดเยอะเกินไม่ไม่ดีไม่ดีอย่ากดเยอะเกิน แต่ยังไปได้อยู่ แต่ยังไปได้อยู่อย่ากดเยอะเกิน แต่ยังไปได้อยู่โอ้ยมีซากรถอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย มีซากยานหลายแบบเลยอะไรเนี่ย โอ้แต่ละคันโคตรเท่เลยมีมอไซค์ด้วย <laughs> โอ้แต่สภาพนี่คือยังไปได้ก็บุญนักหนาแล้วเนี่ย โอ้ โหกูอย่างชอบถังน้ำมันเลยโคตรเยอะเลย เฮ้ยจะขึ้นไม่เอาน้องน้องวัว <laughs> จะขึ้นไม่เอาน้องวัวไอ้ถังเวนนี่มันบังขวางทาง จะขึ้นไปเอาน้องวัว น้องวัว เอามานี่ จะไปเอาน้องวัว เอาลงทางนี้ไม่ได้อีก เจริญละ คืออะไรอ่ะมันมีซากอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยอ่ะคือทุกคนพยายามจะมาที่นี่เหรอ เฮ้ยมีนกด้วยโอ้ยนกตัวใหญ่เหมือนกันนะดูไปดูมาตัวเท่าเราเลย โอ้ ไฟ ไฟไฟทำไม เอาน้องวัวไหม อ้าวนกบินไปซะละ โอ้ Goodbye old friend ลาก่อนนะเพื่อนเก่า จบแล้ว จบแล้ว โอ้ end credit อะไรเมื่อกี้มีเสียงเรือ คืออะไร ไม่เข้าใจ <laughs> อ่าฮะ โอ้ อืม อ่า เอาไงดีล่ะ เอ่อ อืม ผมจะสรุปแล้วกัน ตามความที่เข้าใจแล้วกันนะ คือ เหมือนที่ที่เราอยู่อ่ะ มันแบบ มัน มันมีแต่แบบพวกภัยธรรมชาติต่างๆนานา อย่าง อย่างแรกที่เราเจอคืออะไร พายุ พายุทอร์นาโด ลูกเห็บ ลูกเห็บตก มีน้ำท่วมด้วย อ่ะ น้ำท่วมด้วย ไม่ ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แต่ก็น่าจะพออยู่ แบบพายุอะไรอย่างเงี้ย แล้ว หรือ หรือล่าสุดคือภูเขาไฟระเบิด ก็คือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันน่าจะทำให้คนคนหนึ่งคิดโปรเจกต์ขึ้นมาก็คือเป็นไอ้ยานที่มันเดินหกขาน่ะ เพื่อจะไปหาที่อยู่ใหม่มั้ง คิดว่านะ แต่คือทำมาสองอัน อันนึงยังสร้างไม่เสร็จไม่ก็พัง และกำลังจะสร้างใหม่ ส่วนอีกอันยังใช้ได้อยู่ เอ่อ แล้ว แล้วเหมือนแบบว่าทุกคนน่ะ ทุกคนน่ะใช้แบบหาแบบการสร้างยานตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วย หรือแบบจะสร้างไปเองอ่ะ เออ ก็แบบมีคนที่ไปถึงหลายคนอยู่ แล้วเหมือนแบบเรากับน่าจะพ่อนะ ผมไม่รู้ว่าพ่อหรือเปล่า อยู่กันสองคนจนอยู่ดีวันหนึ่งพ่อเราก็น่าจะ น่าจะตาย นั่นแหละ ตุยเย่ไป เราก็เลยต้องออกเดินทางคนเดียว ก็เลยเกิดเป็นเรื่องนี้ FAR Lone Sails แล้ว แล้ว แล้วเหมือนแบบว่าพอเราไปถึงปลายทางปุ๊บแบบมันเหมือนจะเป็นท่าเรือ น่าจะเป็นแบบเหมือนท่าเรือ เพราะว่ามีเสียงเรือใช่ไหมล่ะ มีจุดไฟแล้วก็มีเสียงเรือมาตอนท้าย อาจจะเป็นท่าเรือ ก็ ก็น่าจะประมาณนั้น คือว่ามันเป็นเกมที่ดีนะ เกมที่ดีมากเลย เรือใบเดียวดายใช่ เป็นไม่รู้ดิมันเหมือน มันเหมือนมันเหมือนรถที่มีใบพัดเรือนะ เออประมาณนั้นนะเหมือนรถสามล้อที่มีใบพัดเรือ ก็เท่ดีเลี้ยวไม่ได้เป็นเกมแบบนี้ก็ ก็ก็ก็ใน Steam ผมเห็นมีอีกเกมหนึ่งอะแหละชื่อ FAR เหมือนกัน ชื่อ FAR เหมือนกันเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นเกมตระกูลเดียวกันน่ะเดี๋ยวนะถ้าถ้าเสียงหายไม่ไม่ต้องไม่ใช่อะไรนะผมมาดูเกมชื่อเกมชื่ออะไร เกมอีกเกมหนึ่งชื่อ FAR Charging Tide เป็นเกมเหมือนเกมแบบเกมแบบไอ้นี่เดียวกันเลยคนสร้างคนเดียวกันเป็นเกมแบบยุคเดียวกันเผลอๆอาจจะต่อเป็นภาคภาคต่อจากเกมนี้ด้วยก็ได้ ถือเป็นเกมที่สุดยอดมากเลยนะ คือแบบ gameplay ดีมากเลยอะ ผมก็จะซื้อมาเล่นอยู่แต่ว่า อืม เงินไม่พอ ผมเหลืออยู่เก้าบาทใน Steam อะ <laughs> ก็ผมเหลืออยู่เก้าบาทใน Steam ก็เลย เอ่อ เดี๋ยวค่อยแล้วกัน ถือว่าเป็น เป็น เอ่อ เป็นเกมตระกูล ตระกูลใหม่ เปิดตำนานใหม่ เกมฟา ผม ผมจะเรียกว่าฟาแล้วกัน เพราะว่ามัน มัน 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 มันเป็นชื่อต้นอะ ชื่อเดียวกัน เกมฟา ก็ ก็ประมาณนี้แหละที่ผมคิดขึ้นมาได้ อีกเกมหนึ่งก็ ก็ต้องรอไปสักพักหนึ่ง สักพัก สักพักใหญ่ๆ เพราะว่า เพราะว่ารอ รอ รอได้ตังค์ก่อน <laughs> รอได้เงินแล้วก็รอเกมลดราคาด้วย คือตอนนี้ยัง ยังไม่ได้ น่าจะได้ โอ้ พอจะได้เงินก็นั่นน่ะ เดือนอะไรอ่ะ จะได้อีกทีก็ เดี๋ยวแป๊บนึงเปิดปฏิทินก่อน เดือนนี้เดือนมิถุนาเนาะ ป่ะ เดือนนี้เดือนมิถุนา เอ๊ะ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่เดือนมิถุนานี่ นี่เดือนอะไรเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย <laughs> เออ ใช่ นี่เดือนมิถุนา ผมจะได้อีกทีก็นู่นน่ะเดือนสิงหากว่าผมจะได้เงิน มาเติมเกมได้อะ ก็ ก็ขอให้เดือนสิงหา เดือนนั้นมันเกมลดราคา เกมนี้ลดราคาแล้วกัน ก็ถ้า ถ้า ถ้า ถ้าติดตามก็เป็น เป็น เป็นอะไรที่ดีมากเลย ก็ เอ่อ นะ ช่วย ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นงานตอบแทน และเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อทำคลิปต่อไป ถึงแม้ผมจะไม่ค่อยแบบว่าอะไรมากก็เถอะ ผมแค่ทำเพื่อ เพื่อ เพื่อ เพื่อให้ตัวเองมันไม่ ไม่ว่าง ไม่ว่างจนเกินไป อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรมากกับช่องนี้ คนดูอาจจะน้อย ไลฟ์สดคนไม่ดู หรือเพราะว่าใน YouTube ไม่มีคนดูอยู่แล้ว ผมว่าจะไปไลฟ์ในที่อื่น ทวิต Facebook อะไรอย่างนี้ ก็ ก็ ก็ฝากไว้แล้วกัน เกมนี้ ถือว่าเป็นเกมที่ดีเหมือนกัน ให้อารมณ์ความรู้สึก ได้ ได้ดีมากเลย ครับ สวัสดี วันนี้ เอ่อ ขอ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ